เฮ้ยทุกคน วันนี้ผมจะพาไปดู Gripen JAS39 สุดยอดเครื่องบินขับไล่ของเราถล่มเป้าหมายในการฝึกซ้อม เตรียมตัวรับชมความมันกันเลย ภาพตัดไปที่ Gripen JAS39 ทะยานขึ้นฟ้าด้วยความเร็วสูง เสียงเครื่องยนต์คำรามกึกก้อง เตรียมพร้อม ล็อกเป้าหมาย เสียงนักบินดังขึ้นจากวิทยุ ภาพแสดงเป้าหมายจำลองบนพื้นดิน เป็นรถถังและยานเกราะ ปล่อย มิสไซล์พุ่งออกจากใต้ปีก Gripen ด้วยความเร็วเหนือเสียง ภาพ slow motion แสดงให้เห็นมิสไซล์พุ่งเข้าเป้าหมายอย่างแม่นยำ บูม เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง เป้าหมายถูกทำลาย ยอดเยี่ยม เสียงนักบินแสดงความยินดี ภาพตัดกลับมาที่ Gripen บินกลับฐานอย่างสง่างาม สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ Gripen JAS39 ของเราเนี่ย นอกจากจะคล่องแคล่วแล้ว ยังแม่นยำสุดๆไปเลย นี่แหละคือพลังของกองทัพอากาศไทย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ